สวัสดีครับผม ทีมงาน Outside Thailand นะครับ วันนี้ผม พามาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ จะพามาแวะ ที่วัดพระรามนะครับ อยู่อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ ที่เราจะพามาเที่ยววันนี้ ก็ค่อนข้างเก่านะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วก็ โดนน้ำท่วมมานะครับ เราลองมาชม บรรยากาศรอบๆแล้วกันครับผม เพราะว่า ผมพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ลองชม บรรยากาศดูแล้วกันครับ ก็ บรรยากาศก็ตอนนี้ แดดก็ค่อนข้างดีนะครับผม ก็มี เจดีย์เยอะนะฮะ มีเจดีย์อยู่หลายอันด้วย ก็มีนักท่องเที่ยวทั้ง ไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะ ที่สังเกตดูมี ชาวต่างชาติเยอะนะครับผม เราลองไป ชมบรรยากาศข้างในแล้วกันครับ ก็ตอนนี้ก็เขาห้ามเข้าอยู่นะฮะ เพราะว่ามัน มันชำรุดอยู่ เพราะน่าจะเกิดจาก น้ำท่วม ปีที่แล้วนะฮะ เพราะว่า สภาพก็ท่วมสูงเหมือนกันครับผม ก็สวัสดีอีกรอบนึงนะครับผม ก็มาแล้วเข้าไม่ได้นะฮะ ก็อยากจะเข้าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขากั้นทางไว้ เพราะว่า เขาเขียนว่าห้ามเข้าแล้วมันชำรุด ก็เลยเข้าไม่ได้ แต่ถ้าวันหน้ามาถ้าบูรณะเสร็จแล้วอาจจะเข้าไปได้ฮะ เสียดายเหมือนกันที่เข้าไม่ได้ครับผม ผมว่าที่ไม่ให้เข้าก็ เกิดจากน้ำท่วมนี่แหละครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตราย เพราะว่า เจดีย์มันค่อนข้างจะเก่าครับ แล้วก็อาจจะไม่ให้เข้าไปมันมันอาจจะเป็นอันตรายหรือว่าทรุดได้นะครับผม ตอนนี้ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับ
ทำเหี้ยอะไรของมึงวะ
มีมีการล่องเรือด้วยนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ แต่มองไม่เห็นครับ ไกลครับ ต้องเดินไปดู ก็ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะบางตา เพราะว่าอาจจะเกิดจากอากาศร้อนก็ได้ฮะ แต่ก็พอมีอยู่เหมือนกันครับผม สวยครับสวย แต่ก็ เก่ามากครับ ถึงจะสวยแต่ก็ เก่าเหมือนกันนะ แต่ก็มีความดีใจที่ได้มา มาเที่ยวและมาเยือนที่ ที่เราครับ ที่เราอยู่คือประเทศไทย แต่ว่าเราก็ มีโอกาสไม่มากที่จะมาเที่ยวแหล่งอย่างนี้ฮะ มีความสุขครับผม